สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานของ taito นะฮะกับตัว ITADORI ยูจินั่นเองจาก JUJUTSU KAISEN นั่นเองนะฮะอันนี้จะเป็นค่ายของ taito นะฮะจะแยกออกมาเป็นอีกค่ายหนึ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่ง อันนี้ด้านบน และอันนี้ด้านล่างนะฮะโอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา อันนี้ก็จะเป็นอีกค่ายหนึ่งนะฮะที่ทำเป็นจูจูสึมา ในกล่องนะฮะจะเป็นตัวห่อพลาสติกมาแบบนี้ นี่ ชุดนี้จะหุ้มพลาสติกมาทั้งหมดคล้ายๆของ SEGA เนอะ เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวกันดูดีกว่ามา ที่ตัวนะครับจะมาเป็นเต็มตัวห่อพลาสติกมาอีกทีหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ข้างหลัง ก็จะเป็นฐานนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่งช้าๆตัวฐานนะครับมันจะเป็นฐานดำวงกลมนะฮะแล้วก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ ของ นิ้วสุนะอยู่นี่ ก็จะเป็นตัวรูปภาพตัวอักษรประมาณนี้นะฮะ นี่ ส่วนตัวนะฮะอันนี้ก็จะมาในโทนเต็มตัวเลย แยกส่วนไหนไม่ได้นะฮะจะมาแบบเป็นตัวเต็มๆการลงสีนะฮะชุดก็จะเป็นออกเหมือนสีกลมเข้มอ่ะออกเป็นดำๆกลมเข้มแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเสื้อฮู้ดนะฮะสีแดงจะออกเป็นแดงเลือดหมู รองเท้าออกสีน้ำตาลนะ นี่ รายละเอียดจะไม่ได้ไฮไลท์นะอันนี้หน้าก็สวยนะฮะคมแล้วก็ตัวผม ก็จะเป็น texture layer ประมาณนี้เลย นี่อันนี้หน้าให้ดูชัดๆอีกที นี่ ท่าก็จะเป็นท่ากำลังจะต่อยออกไปนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเดือยเสียบเข้ากับฐานติดอยู่ที่ ขาเลยนะฮะ จริงถ้าไปติดอยู่ที่แบบขึ้นมาเป็นของฐานเนี่ยไอตัวนี้ไปยืนเฉยๆได้น่าจะเท่เหมือนกันนะ ฐานเหมือนกันฮะจะมีรูเล็กรูใหญ่นะฮะลองสังเกตดีๆดิ เรียบร้อย อันนี้ก็จะประมาณคร่าวๆแบบนี้ นี่ รายละเอียดถือว่าโอเคนะตัวถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะใหญ่กว่าของ Banpresto นะ อันนี้จะเป็น taito นะครับจะคนละค่ายกับของ Banpresto นะครับ นี่คร่าวๆประมาณนี้ความสูงนะฮะ ตัวนี้เนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณ16เซน นี่จากพื้นถึงจากฐานถึงปลายมือตรงนี้นะฮะอยู่ที่16เซนก็ถือว่าความสูงค่อนข้างโอเคนะถ้าตัว Banpresto มันเป็นตัวท่าชกไปแล้วเนาะตัวนี้เป็นท่ากำลังจะชกนะนี่ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้กับ JUJUTSU KAISEN กับของค่าย taito นะฮะกับอิตาโดริยูจินั่นเองซึ่งตัวต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะฮะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ